สวัสดีค่ะทุกๆคน เมื่อคืนนี้เรามาสูบน้ำออกจากสระกันนะคะทุกคน เช้าวันนี้เราก็เริ่มจับปลากันแล้วนะคะ น้ำลดแล้วนะคะ น้ำลดเราก็เห็นตอผุดกันเลยนะคะทุกคน นี่ก็ปลาเล็กปลาน้อยนะคะทุกคน โอ้ วันนี้ได้ปลาข่อใหญ่
ดูปลาที่เราจับได้สิเพื่อน
ๆ เริ่มก่อไฟกันแล้วนะคะ มาปิ้งปลากันนะคะ ปลาเริ่มหอมแล้วนะคะ ต่อไปเมนูของเราคืออะไรนะ ทำการตำส้มตำกันเลยทีเดียว
หน้าตาน่าหม่ำมากเลยทุกคน
หน้าตาส้มตำเราบ้านๆก็ประมาณนี้นะคะ
ได้เวลาโซ้ยกันแล้วทุกคน
มาเด้อ มากินข้าวกันจ้า ขอตัวไปหม่ำข้าวกันก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ